อันนี้คือมัน
อืม
แต่มันเริ่มมาตั้งแต่ มีนาเมษาค่ะแต่มันเพิ่งแรงที่สุดสองสามวันมานี้ค่ะ ไม่มันเดือดร้อนมากเลยค่ะเดินก็ไม่ได้
อืมพี่ป่วยเป็นโรคอะไรพี่ เดินไม่ได้ด้วยเนาะ
เส้นเลือดตีบค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นมันลงมาแบบนี้ ได้ได้เริ่มเริ่มมาได้อาทิตย์กว่า
อืม
แต่มันเริ่มมาตั้งแต่ มีนาเมษาค่ะแต่มันเพิ่งแรงที่สุดสองสามวันมานี้ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนก็พออยู่ทนเอาค่ะ
อืม ทุกทนเอา กางมุ้งสองชั้นอยู่ไหมครับ
มันไม่เคยอยู่ค่ะมันลงมา
อืม
มั่วนี่ก็เพิ่งซื้อมาใหม่
อืม
พี่สาวซื้อให้
เดือดร้อนมากเลยนะครับ
มัน ไม่มันเดือดร้อนมากเลยค่ะเดินก็ไม่ได้
อืมพี่ป่วยเป็นโรคอะไรพี่ เดินไม่ได้ด้วยเนาะ
เส้นเลือดตีบค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราเป็นเส้นเลือดตีบมัน สูญเสียลูกชายก็เลยทำให้เราน้องค่ะ
มันก็ไอ้ไต่นี่แหละครับไต่แล้วก็หล่นใส่พวกภาชนะพวกอะไร
แล้วเราอยู่ยังไงคะเวลาอยู่
ของเรา กางกางมุ้ง <laughs> ตอนนั้นก็กางมุ้งเอา
เราได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างคะ
ก็ คนป่วยก็มีผลกระทบเรื่องกลิ่นนะครับเรื่องกลิ่นเรื่องอะไร
มันกัดไหมคะ
ไม่ไม่ไม่กัดครับไม่กัด
ตั้ง
ทำให้เรารำคาญแล้วก็ให้เราขยะแขยง
ตั้งแต่ที่ผ่านมา
แต่
ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย รอบนี้อะหนักสุดหรือว่ายังเบา
หนักหนักสุดเลย เพราะว่าไม่อยู่บ้านเจ็ดแปดปีตอนที่อยู่แล้วก็เวลามันออกมาแล้วก็ทำลายอยู่
ค่ะ
มันก็ค่อยๆลดลงไป ตลอดที่เวลาไม่อยู่ไม่ได้ทำลายเลยมันก็สะสมสะสม ก็ถือว่าหนักปีนี้หนักเลย แต่แต่ก่อนเรา
มีใครเข้ามา
ก็แจ้งเมื่อวานเพิ่งแจ้งเจ้าหน้าที่อบตไป แล้วก็มีน้องเขามาถ่ายรูปเขามาเจอแล้วก็สงสารคนป่วยก็เลย ลงเพจที่เห็นกันนั่นแหละ
ค่ะ แล้วทีนี้เรา เราแบบยังจะอยู่ที่บ้านต่อหรือว่าเราถ้าไม่ไหวจริงๆเราจะทำยังไง
คือปรึกษากับ ลุงพวกลุงก็บอกว่ามันมีบ้านหลังหนึ่งตรงอยู่ตรงนู้น ก็เหมือนบ้านเป็นหลังนั่นแหละ ก็ที่นี่มันมันเพราะว่าเราอยู่เขาคงไม่ไปหรอกเขาคิดว่าเขาต้องอยู่ที่นี่
เป็น ในหมู่บ้านเนี้ย มีแค่หลังเรา
มีมีหลังเดียวครับมีหลังเดียว
บ้านเราหลังเดียว
ใช่
มันมันจะมาช่วงไหนคะถ้าเป็น
เอ่อ
มาตลอดทั้งปีไหมคะ
ถ้า เริ่มจากเมษามาเลย หน้าร้อน
อืม
หน้าร้อนเมษาพฤษภา นี่แหละช่วงสองสามเดือนมันจะมาจะอยู่ หลังจากนั้นก็ ฝนตก มากๆแล้วก็ดินเย็นอะไรก็เขาก็เริ่ม กลับหายเข้าไปแล้วก็เริ่มซุกเริ่มอะไรแล้วเริ่มเก็บตัวแล้ว
ค่ะ
เวลาเขาเก็บตัวเราจะไม่เห็นเขาเลย
ไม่เห็นสักตัวเลยเหรอคะ
เออไม่เห็น ไม้เล็กๆเนี่ยที่มันเขาเขาเขาเข้าไปแบบ เราไม่สังเกตไม่รู้ ถ้าเราโยนปึ้งไม่ไม่มันถึงกระเด็นออกอย่างเงี้ย
เหรอ
ก็เลยว่าสงสัยมันต้องอยู่กับไม้แน่นอนบนเสาเสาบนบ้านมันเป็นเสาไม้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ